สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพักติดตามข่าวสารในข่าวท้องถิ่นกันต่อค่ะประจำวันจันทร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2558 นะคะพบกันทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 9 แห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้หลายหน่วยงานนะคะรวมไปถึงหลายช่องทางให้ความสนใจเกี่ยวกับการเซ็นเอกสารไม่ว่าจะเป็นการเซ็นกำกับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะในการใช้ประกอบราชการหรือว่า ประกอบกิจการต่างๆนะคะล่าสุดค่ะวันนี้มีอีกหนึ่งกรณีนะคะซึ่งถือเป็นอุทาหรณ์ค่ะ จากกลุ่มนักเรียนนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นผู้พิการค่ะจากโรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสุนทรจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะคะมีการเข้ายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมจากศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็สำนักงานยุติธรรมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะหลังจากได้เซ็นเอกสารให้กับคุณครูประจำชั้นนะคะโดยที่น้องๆกลุ่มนี้ก็ไม่ทราบว่ารายละเอียดในเอกสารเกี่ยวข้องกับอะไรค่ะหลังจากนั้นนะคะผ่านมาก็มีหมายเรียกจากสถานีตำรวจภูธรเมืองเลยค่ะให้เข้าพบนะคะในข้อหาไม่ส่งงบประมาณทางด้านการเงินเกี่ยวกับการก่อตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัด2แห่งที่จังหวัดเลยค่ะ นางสาวมนัสนันตั้งธนวรวัฒน์ผู้ปกครองของนายรักเขตหนึ่งในผู้เสียหายที่ถูกหมายเรียกจากสถานีตำรวจภูธรเมืองเลยและนางสาวธัญนุชเขื่อนเพชรค่ะเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนขอความเป็นธรรมต่อศูนย์ดำรงธรรมและสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนักเรียนอีกจำนวนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นนักเรียนพิเศษในโรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสุนทรตำบลช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งเนื่องจากเรื่องดังกล่าวนะคะมีครูชวีวันค่ะซึ่งถือเป็นผู้ประสานงานหลักนะคะหรือว่าครูแดงเป็นครูประจำชั้นของนักเรียนกลุ่มนี้ค่ะได้นำเอกสาร2ชุดนะคะมาให้นักเรียนเซ็นโดยได้อ้างว่าเป็นเอกสารขอรับเงินช่วยเหลือเด็กพิการเป็นเงินโควต้าเกี่ยวกับการจำหน่ายลอตเตอรี่ค่ะแต่ในขณะนั้นนะคะผู้ปกครองของนายรักเขตก็คือนางสาวมนัสนันค่ะได้ตรวจดูรายละเอียดของเอกสารพบว่าเป็นเอกสารมอบฉันทะในการ ก่อสร้างห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะจึงไม่ได้อนุญาตให้เด็กๆเซ็นนะคะแต่หลังจากนั้นมาไม่นานค่ะครูชวีวันก็ได้ส่งข้อความไปหาเด็กๆค่ะ พร้อมกับให้เด็กออกมาเซ็นเอกสารนะคะซึ่งเด็กก็ไม่รู้ว่าเป็นเอกสารเกี่ยวกับอะไรจึงได้เซ็นให้กับคุณครูประจำชั้นด้วยความเคารพแล้วก็นับถือนะคะซึ่งนักเรียนก็เซ็นไปทั้งหมดประมาณ20กว่ารายค่ะหลังจากนั้นไม่นานค่ะก็มีหมายเรียกจากสถานีตำรวจภูธรเมืองเลยมาถึงผู้ปกครองของนายรักเขตแล้วก็นางสาวธัญนุชนะคะในข้อกล่าวหาไม่ส่งงบการเงินตามที่กฎหมายกำหนดซึ่งหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดเชียงใหม่ได้ตรวจดูรายละเอียดเกี่ยวกับเอกสารนี้นะคะพบว่า ทั้งคู่ค่ะทั้งนายรักเขตแล้วก็นางสาวธัญนุชนะคะตกเป็นหุ้นส่วนสำคัญของห้างหุ้นส่วนจำกัดอาสาหารแล้วก็ห้างหุ้นส่วนจำกัดบรรจงสังตั้งอยู่ที่จังหวัดเลยค่ะก็ได้มีการตรวจค้นรายละเอียดเกี่ยวกับห้างหุ้นส่วนจำกัดดังกล่าวนะคะพบว่ามีเอกสารของนักเรียนทั้งสองรายค่ะเป็นผู้มอบฉันทะจริงนะคะแต่ที่นอกเหนือไปกว่านั้นค่ะพบว่ามีการปลอมแปลงลายมือชื่อของนางสาวธัญนุชนะคะในสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนค่ะอย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่สำนักงานยุติธรรมจะรีบติดต่อครูชวีวันนะคะซึ่งเป็นผู้ให้ ข้อมูลได้ดีที่สุดในตอนนี้นะคะมาให้เจ้าหน้าที่ได้สอบสวนข้อเท็จจริงต่อไปค่ะในด้านของนางสาวธัญนุชหนึ่งในผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้พิการนะคะพูดไม่ได้บอกผ่านภาษามือว่าหลังจากที่ตนได้เห็นหมายเรียกจากตำรวจก็ตกใจมากค่ะเพราะว่าไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะก็อยากจะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือในเรื่องของความยุติธรรมด้วยค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเป็นอุทาหรณ์นะคะในการที่จะเซ็นกำกับ ในเรื่องต่างๆนะคะควรจะมีการตรวจดูรายละเอียดอย่างถี่ถ้วนนะคะรวมถึงก่อนที่จะเซ็นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนรวมถึงทะเบียนบ้านควรจะมีการศึกษาดูให้ดีก่อนนะคะว่าควรจะเซ็นกำกับในลักษณะไหนที่จะถูกต้องนะคะข่าวต่อไปค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทางเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ได้มีการออกตรวจพื้นที่นะคะเพื่อเก็บตัวอย่างสารปนเปื้อนในอาหารที่ตลาดวโรรสหรือว่ากาดหลวงนั่นเองค่ะ ที่บริเวณตลาดวโรรสหรือกาดหลวงนายทัศนัยบูรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่พร้อมเจ้าหน้าที่กลุ่มงานสุขาภิบาลออกเก็บตัวอย่างอาหารในตลาดวโรรสเพื่อทดสอบหาสารปนเปื้อนและเก็บตัวอย่างอาหารปรุงสุกเพื่อตรวจหาโคลิฟอร์มแบคทีเรียซึ่งเป็นกิจกรรมที่เทศบาลนครเชียงใหม่โดยสำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมกลุ่มงานสุขาภิบาลจัดกิจกรรมรณรงค์ตลาดสะอาดอาหารปลอดภัยวันตรุษจีนขึ้นในโครงการปรับปรุงสุขาภิบาลและการจัดการสิ่งแวดล้อมตลาดสดเพื่อสนับสนุนให้ตลาดสดมีการบริหารจัดการมาตรฐานสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมให้ถูกสุขลักษณะและให้ประชาชนได้บริโภคอาหารที่มีคุณภาพปลอดภัยจากสารเคมีปนเปื้อนค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมในเรื่องของ อาหารปลอดภัยนะคะในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ค่ะสำหรับวันสำคัญที่ผ่านมาไม่นานนี้ก็คือวันแห่งความรักนะคะซึ่งถือเป็นเทศกาลแห่งความรักค่ะในหลายๆ ปีเราจะมีการติดตามในเรื่องของแนวโน้มราคาของดอกไม้ซึ่งที่สำคัญก็คือราคาของดอกกุหลาบที่พุ่งสูงขึ้นในแต่ละปีนะคะปีนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะจะมีแนวโน้มไปในทิศทางไหนติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ทุกวันที่ 14 กุมภาพันธ์ของทุกปี บรรยากาศร้านขายดอกไม้ในจังหวัดเชียงใหม่ค่อนข้างจะคึกคัก ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่าในวันนี้เป็นวันที่หลายคนจะถือโอกาสแสดงออกถึงความรักกับคนที่รัก เนื่องในวันวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรัก สำหรับดอกไม้ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคงหนีไม่พ้นดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบถือเป็นสัญลักษณ์ในวันวาเลนไทน์ในแต่ละปีร้านขายดอกไม้โดยเฉพาะร้านขายดอกไม้สดจะมีการสั่งดอกกุหลาบเพิ่มมากขึ้นกว่าปกติ เนื่องจากช่วงวันวาเลนไทน์จะมีลูกค้าเข้ามาซื้อดอกกุหลาบอย่างไม่ขาดสาย รวมถึงราคาในการจำหน่ายก็สูงขึ้นเช่นเดียวกัน เจ้าของร้านยุพินดอกไม้สดตั้งอยู่แถวตลาดวโรรสเปิดเผยกับทางทีมข่าวของเราว่า ในช่วงวันแห่งความรักทางร้านจะสั่งดอกไม้โดยเฉพาะดอกกุหลาบเพิ่มมากขึ้นวันต่อวัน เพราะในช่วงวันแห่งความรักแต่ละปีจะมีลูกค้ามาสั่งทำช่อดอกไม้เยอะกว่าช่วงที่ผ่านมา มีตั้งแต่ช่อละ 100 ไปจนถึงช่อละ 10,000 บาท ในขณะเดียวกันก็สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่า 50% อย่างไรก็ตามนอกจากความสวยงามของดอกไม้ที่มอบให้กันในช่วงวันแห่งความรักแล้ว
มาสั่งให้ทำช่อใหญ่ๆ
ในทางกลับกัน ในวันวาเลนไทน์ของทุกปี
ที่ แพงกว่า 500มีปะคะมี
วัยรุ่นก็มักจะยึดติดกับค่านิยมที่ผิด
ประมาณเท่าไหร่
ประพฤติตนไปในทางที่ผิด
ค่ายนะจะถาม
ทั้งเรื่องของการสังสรรค์เนื่องในวันแห่งความรัก การมีเพศสัมพันธ์ จนทำให้เกิดปัญหาท้องก่อนวัยอันควรตามมา รวมถึงปัญหาอื่นๆที่เกิดขึ้นทุกปี และยังรอการแก้ไขจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้วันวาเลนไทน์เป็นเทศกาลแห่งความรักที่สวยงามและยั่งยืนต่อไป ทีมข่าวท้องถิ่นนิวส์รายงาน
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่น่าสนใจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในรอบวันนี้ที่นำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะกลับมาติดตามข่าวสารได้ใหม่ในข่าวท้องถิ่นในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ